สวัสดีจ้า FC ทุกท่านมันเบิ่งแค่เฮาฮอดไสแล้วน well. ี่พี่น้องแถวนี้ใครแน่ฝนบ่ตกแถวนี้ใครแน่เวลาเฮาซื้อของเขาเจ้าเว้าลาวเบิดแต่แถวนี้ค่แถวใดเว้าไทยและอนใหญ่กับอนน้อยก็อยากเก้อกะกะแน่พี่น้องเอ้ยจักสิจังได๋เนาะกคนลาวแหละเฮาเฮายังบ่ลึ้งนะพี่น้องเฮาก็เลยแบบ เว้าผสมกันนะนะจักสิบาต์ตไ้งเนาะมันยังบกค้องสันซะส่วนมากอุ่นเคยอยู่กับซีอู่แต่แถวภาคอีสานเหตุงานเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะกบบอกเคยอยู่แถวแถวแถวเว้าไทยนี่นะสิบาร์ตั้งๆเอออ่าอาขอใจตามนั้นและพี่น้องอ,อุ่นน้อยกะหาของกินกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็มา หาข้าวเหนียวซื้ออยังนงนี่ซื้อ,อยังน่บอกเอฟซีน่มาบาพี่พี่น้องซื้อแหนมซื้อข้าวก้าวหิวรอบกซื้อแหนมนี่แหละโตง่วงนอนเลยเ๋ยข้าวเหนียวนำนำํำรถนอนลอกกลางคืนนะกลางเว้นเนี่อยากให้เพิ่นเบ่งพนน้นทางนะพี่น้องนอนลูกเดียวเขาหอดใแล้ะก่อนกระบินเนาะ จังหวัดกระบ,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 บินบูแล้วในในเพชรบอกว่ากระบินกระบินบินนี่นะเอากระบาดดอกจังหวัดปราจีนบุรีเบิ้งแซ่บบิง้งเราว่าแซ่บแค่สองอันได้อ้อนแซ่บเนื้อข้อาวขาวพริกเอาพริกไหมเอาพริกไหมโยเอาต้ียำเหี้ยนว้าวไทยเนาะได้ได้มาโอ้ยอุกอั่งน้ำตัวนี้อ่อนเลย เอ้ยบอยากอันเปนเดอร์ลินมันอยากเป็นอะไรมันมันอยากอันนั้นนะถายงามเนาะถ่ายเพิ่นกินไงถ่ายน้องว่าอร่อยไหมส้มนี่อร่อยไหมแหนมเนี่ยอร่อยไหมถ่ายเป็นหลักฐานไงแซบสองอันมาชั้นแซบสองอัน แซ่บสองอันพูนแมค้าเดอพูนแมค้าแมค้าหน้าข,ขาวขาวมีขวดน้ำแร่ข้างๆขวดน้ำแซ่บง่ายง่ายอยู่โอ๊ยโอ้ยหายใจโอ๊ย,อยน้าไม่ได้บานยัมงมมวงเบา อนแสดงมันไว้นักได้หม <si ักม่วงนะหมักม่วงเบาพี่น้องเคยห้างก็เคยเห็นซื้อๆปุ่นใช่อันเดียหมักม่วงเบาแสดงมันโบนักซื้อๆหมักเบาหรือเปล่าหมักควันหรืป่าะแบบนด้มันก็คือหมักม่วงบ้านเฮาท่าไ้เพราะว่าหมักม่วงเบาเลนะ นงงางมวลสื่อบองม่วงเบาไปถามเพิ่นเห็นเพิ่นยืนอยู่เข่าหันเอาอยากกินน้ำเดียวเนาทนะท่านเขาหิวเป็นพวงอยู่บองม่วงเบาเ,บาเบาอาไปสั่นมันายๆคือมางม่วงป่าบ้านเฮานาะ,ะใสแดงมางม,งมง่วงอันนี้มันโบนะักแสดงว่า มันเบาหัวเราะก่อนงานการยังไม่ได mhm. <ıyorlar> ้หัวเราะก่อนได้แล้วเด้อพี่น้องได้แล้วกำลังอันนี้แหละว้าวลายเดี๋ยวคนได้อีกแล้วพอไปทำแล้วก็ไม่ได้อีกได้อีกแล้วงานอีกแล้วเดี๋ยวสิไปอีก เราหามาโทษโทษบ้ามเลื่อนเลื่อนหางานตาจนแสดพี่น้องเลยอ้นก็ได้เพราะว่าเข้าได้มาแล้วนะอุ่นก็อยากกลับไปพี่น้องเลยก็อยากกลับไปข่อยพยงยามคนคนคนหาหนังรถไปนคนไปน้ำตาหัวจนเสียนั่นแหละตาหัวจะเป็นกุ้งเลยแต่ว่าแถวกรุงเทพน่ะหลายเลยพี่น้องเลยหลายแห้ง ว่าเฮาได้ออกมาเส้นเเเน็นี่เลยชั่วหลดชั่วหลดเมื่อยว่าจันบุพาไปทางนั้นเลยออกมาทางนี่ก็เลยหาหาหา,หางานเส้็นทางเส้็นที่เขาผ่านนะปนกับปนน้อยก็น้ลยจะชีวงได้เด้อยังกําลังติดต่อกําลังอันนี้อยู่นอกนอก้นองเนะกร็ที่ตามอุนน่อยปุนใหญ่ เส้นทางชีวิตของคนเราจะเป็นหยกจืดใหญ่เนาะลูกเต้าก็รอใช้เงินอยู่ที่บ้านรอกินจู้กินนมเราจะกลับไม่ได้มาสั้นซะ u t u b e นี่มันก็ถามาได้ได้บ่ได้นี้มันก็เดือนได้หลายมันก็ได้หลาย,าดลายเดือนได้น้อยก็ได้น้อยเลยแบบนี้นะมันคุ้นอยู่กับอนอ,อ,นอ,นอ่มันก็แน่ว่านอนก็ว่านะพอก็อยากถอยกลับไป อีกอย่างคือชีวิตคอยตอนนีก็ขคอยอยากกลับไปเห็นสิ่งเดิมๆอยู่หันเนะาะคอยอยากไปเจอสิ่งใหม่ๆขนณะพี่น้องขอใจข่อยเนาะที่จะพากันเลาะเล่นอันอยู่ในอันถวอันถลุงทะเลนะกับมันเป็นทางผ่านพี่น้องยทางผ่านเขาก็เลาะ,ละไปเที่ยวไปนั่งต่างหางานไปนําเที่ยวไปด้วยเนาะพี่น้องเพราะว่า จะได้บ่อเครียดนะพีน้องเอาสิมาเครียดจ้องจ่อเกี่ยวกับเรื่องนูนเรื่องนี้หลายมันก็นเท็่าหัาปวดหัวนอนพี่น้องเนาะอุ่นกับเพราากมันซีเรียสเรื่องนั่นเรื่องนี้แล้วเขาก็แวะกินนู่นกินนี่เที่ยวไปนั่นแบบนี้เอ็ดซีทีวันอะไรกับแล้วแต่อุ่นกับพยายามยอมหลับเอาเนาะ ทางเดินของชีวิตเจ้าของแล้วแต่มันจะเป็นไปต่อไปก็รอติดตามกันหแหละขันว่างถ่ายกับถ่ายให้เบิ้งคาบุงาบ,บุว่างขันไดเหตุงานกันแต่ถ่ายในโบนเดอพที่้องเดอขันเมื่อได้ทำงานแล้วนะตอนนี้เขามีโอกาสถ่ายกับคนขั้วแบบเขาข้าวถ่ายไว้นะพี่น้องตอนเขา เราไปอยู่กับนายจ้างเขาอะนะก็เขาไปทํางานจริงๆเราอาจจะไม่ได้จับกล้องมาถ่ายอย่างนี้เขาจะถ่ายช่วงแบบว่างจริงๆนั่นแหละเวลาเขามาอธิบายหรือว่ายัางให้เอฟซีฟังเนาะสมานังก็นี่มันจะได้ถ่ายที่สถานที่ทํางานหรือว่าอยู่ตรงนั่นตรงนี้เด่ห์เพรีะม่พน,งน,น,นองานออกแบบพยายามหาคนเองแหละหาเอง งมเข็มเมาน้องขอบคุณเอซทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยเด้อก็จะปลกทุกคนเอฟซี FC สำคัญเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปดูดใอนอุนทุกคลิปตอนนี้ก็มีโอกาสถ่ายก็ถ่ายไว้เนาะอืขึ้นรถแล้ข้างมาคือเอื้อนนากๆเลยน้องเลย ตอนนี้เขาพาผักกันผักมันปวดแขนปวดขานั่งอยู่นรถหลุดลายนอนพี่น้องนันก็เมื่อยเมื่อยโดแข็งโคตขาอะไรก็ผักบ้างออกมายางยืดแขนยืดขาบ้างนั่งเบิดมือละนั่งตั้งแต่ผุกตั้งแต่อยู่ทะเลมามือได้มาแบะนี่แบะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกานอนเสร็จขนมข้าวเหนียวติดรถไปนำบ้านนี้กับบแลละ เข้าสู่ภาคอีสานพูด้อพี่น้องเด้อเข้าสู่ภาคอีสานภาคเบาลาวันละภาคเบาไทายนี่กะเอาบุกคลธนัดเนาะพี่จังไรมันเป็นอะไรเนาะไทยงามเบา,าดีเด้อพี่น้องเด้อเข้าไเลยแกหรือเบาไทายซับลาวนะกกัน <c oughs> หัวควันกันพี่จังไรเนาะ มันบวรึงนะนะตัวเองก็ยังหัวขวันยกองเบ้าเบ้ามึเงเถ้าเว้าเยอะน้ำหลดน้ำรางหัวขวัญหัวขวัญกันน่ะนะฆ่ากันหัดเบาไทยขายา้ำเนี่ลุูปั่นที่สำคัญต้องนอ,นนอนันนั่นน้องขาขานี่แหละพี่น้องเลยเพราะทางบ้านมีแต่ดูดูดีดูดูเจ้าดูดีอย่างนี้นะ มาบ้านเมืองท่านที well, food, итан, nick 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 ่ลิวตาตาม่อยจ่างเอ้ยว่าัเป็นเอ้านี่แหละแมลงมงเขาพื้นสุพังเล็กๆน้อยๆน้องเพื่อนเนาะเอ้าสู้ๆเนาะขอบคุณขอบใจปีนกำลังใจให้บ๊ายบาย